ยีน
เออ
บ่ต้องเอามาหลวงมาหลายปานใดดอกต้องกินพอแม่มันกินพอ
สวัสดีครับผมชื่อว่าออสตินนะครับ
ว่าลาบไปมากันกับข้าวไก่
มาจากช่องออสตินดินแดน วันนี้จะเสนอ
ข้าวก็ลาบไปนะ
ช็อกโกแลตกันนะครับ
ผักพริกเกาอย่างงมันเนื้อเข้าไปได้กินอ่ะ
นี่
เมียมันกินบ่
เอ้ย
ฮะ
อันนี้มันติดกันเมื่อกี้
ทอดปลาก็ได้
ก็ต้องขออภัยด้วย นี่
เจียวเจียวอะไรเจียว
นี่นะครับ แล้วก็นี่
เจียวเจียวไม่เจียว
มา อย่างแรก เปิดสีเหลืองก่อนเลย
ก็ถอดผักเป็นจานก็ได้
มา ก็เปิดก็
ใครคือมันมุดมุดดูโดนด้วยเขา
เปิดนะ
จะมา
เปิด
กินได้
ตัวนึง
ยากที่สุดเลยงั้นเอาไว้หลังงั้น
ตัวปลาอะไรตัวเนี่ย ปลาก็มี
งั้นไว้หลังนะครับ
ปลาเกลือ ปลาพ่อกับไป
มา
ปลาหมู
ขาว
หมูก็ได้
เออพ่อผมหมูหมู
มา
ครึ่งโล
นี่มันจะเป็น
ปลาหมูโลสอง
เป็นสีแบบนี้
จับไปลาบก็ได้
นั่นก็ได้ก็ดอกข้าวมันนักหนา
ผม ปลาหมูโลโลสองห้าสิบปลาโลสองยี่สิบ
เออ
อร่อย
ตัวครึ่งโล
ค่อย
นะครับ
ปลาหมูน่ะ ผมบ่ฮู้ว่ามีประโยชน์แต่ผมเห็นแต่ปลาคอวางไว้
ส่วนอันที่ขมสุดเลย
หน่วย
เอา
คือ
ในตู้เย็น
ไว้ในในตู้เย็น
ช็อกโกแลต
ท่านซื้อประโยชน์ตรงหน้าทาง
ดาร์กช็อกโกแลต
เซ็งหมูเนาะ
เอาก็บ่ได้เป็นหยังเบิ่งแล้วก็บ่ได้เห็นว่าอิหยัง
อืม
ไม่อยากกินผมไม่อยากกินแต่ว่าซื้อของแกงก็มีหรอกนะถ้าเป็นนั่นเนาะ
วัน มา มาช็อกโกแลตอันนี้ขม ขมจริงๆอ่ะ ขมปะ
แต่มันซื้อเลย แล้วพอไปดูดูดิทำปลาไหลนะ
ขม
อันนี้เดี๋ยวอยู่ติเนี่ย
เออเลยช่วงลงใช่
อืม
เป็นไง
บอก
ต้ม
เอาแล้วสมมุติเฮ็ดกินทำไมแม่บ่กินนำเฮ็ดคู่พร้อมกินโลด
แล้วไม่เคยหลังแกะให้หน่อย
แมวตินกินบ่ปลาไหลอ่ะ
บอก
แม่ก็บ่กิน
ยังติดรสชาติขมอยู่ ก็ก็มันก็เหมือนดาร์กช็อกโกแลตนะ แต่มันแค่เป็นวงกลม
ขาตั้งเลย
นี่เป็นแบบ
จบการรีวิวหรือยัง
จบการรีวิว